สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับ วันนี้เอาบรรยากาศไอ้ตัวเมืองระยอง มาฝากครับพี่น้อง คอยติดตามส้มไปน้องกันนะครับเด้อ บรรยากาศตอนเย็นๆครับ มีบรรยากาศตัวเมืองระยองครับผม ตอนค่ำๆแรงๆกับซ้ำนี่ประมาณนี้แหละครับ รถก็หลายหลาย มารับหลานตอนเย็นๆครับ ที่โรงเรียนนี่แหละฮะ เขาเรียกว่าโรงเรียนวัดป่าประดู จังหวัดระยองนะครับพี่น้อง ถ่ายไว้ให้พี่ให้น้องเบิ้งบางที่ไอ้คนอาจจะ อาจจะบ่ได้มาไอ้เมืองจังหวัดระยองสนอกว่า <laughs> ถ่ายให้เบิ้ง ชมไปนำกันครับพี่น้อง ช่วงเวลาห้าโมงกว่า เกือบหกโมงแล้วล่ะวะ ไปแล้วครับพี่น้องวันนี้ มาถึงโรงเรียนแล้วแหละกลับบ้านแล้ว ผู้โดยสารครบแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยังอยู่ไอ้หน้าโรงเรียนวัดป่าประดูอยู่ครับ บรรยากาศในตัวเมืองระยอง มันบ่มีหรอกครับมีแต่ตึกละ <laughs> มีแต่ตึกกับรถ แต่สำหรับตัวผมแล้วก็อยู่นอกเมืองพุ่นละครับพี่น้อง จากนี้ไปยี่สิบโลละจากนี้ไป บรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องตอนเย็นๆสนอกว่า ทงไห้ทงหน้าก็เอาให้พี่น้องเบิ้งหลายแล้ว <laughs> เอาตัวเมืองระยองให้พี่น้องเบิ้ง จักหน่อย ที่ท่องเที่ยวหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ อยู่จังหวัดระยอง ใครมาเที่ยวมาส่งก็ มาเที่ยวจังหวัดระยองก็พู้นแหล้วเกาะเสม็ดพู้นแหล้วบ่เที่ยวอ่ะ นั่งเรือไปเกาะเสม็ดพู้นล่ะ ตามชายหาดมันก็หัวแหลมแน่ หาดแม่ลำพึงแน่เสร็จแล้วแหลมแม่พิมพ์แน่เสร็จแล้วสวนสนแน่เสร็จแล้ว ชายหาดอะไร แต่ส่วนมาก เขาก็จะนั่งเรือไปพุละข้ามไปไอ้เกาะเสม็ดพุละครับพี่น้อง แต่ผมมาอยู่นี่ผมก็ไปสองสามเทื่อบ่เกาะเสม็ดน่ะก็ดีอยู่ได้ล่ะ มันไม่อย่างหรอกอาหารแพงดีครับ <laughs> น้ำก็ หมายว่าแม่น คักอยู่แล้วน้ำกินนะขวดน้อย แต่ผมค่อยได้ไปหรอกว่า แต่อยากให้ดีมันต้องไปนอนค้างคืนพูน หาหาห้องหาอย่างเรียบร้อยแล้วก็เออไปนอนค้างคืนจังซั่นเออนั่งชายหาดแล้วมันจังม่วน ตอนนี้กำลังกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อ หมดละเดินทางยี่สิบโลแล้วครับ <laughs> เช้าเย็น จันทร์ถึงศุกร์แล้วครับเช้าเย็นเช้าเย็นแหละขับรถอยู่เนี่ย อืม แดดลมลมตก ยังไม่ได้หกโมงเลยแล้วครับพี่น้อง ห้าโมงครึ่ง จะมืดแล้ว มืดไว้ไว้ช่วงเนี้ยมันหน้าหนาวแต่ก็ไม่ค่อยหนาวไปเลยว่าระยอง แต่อากาศพอเย็นๆพออาบน้ำดีๆนี่แหละครับ อาบน้ำสบายชื่นใจแล้วอาบน้ำนะตอนเนี้ย ที่ผมอยู่กับผมแล้วแถวตะพงผมแล้วครับ เป็นที่แหล่งท่องเที่ยวผมแหละแถวตะพงผมแหละอยู่ ใกล้ๆหาดแม่ลำพึงผมแล้วบอนอยู่บอนพักก็ได้บ้านช่องก็อยู่พูนละ ช่วงนี้ดูบรรยากาศธรรมชาติในตัวเมืองระยองไปก่อนครับตอนนี้ยังอยู่บริเวณในไอ้ระยองอยู่ เดี๋ยวก็ออกซ่านเมืองแล้ววะ เดี๋ยวก็นู่นแหละฮอต ไอ อาร์ พี ซี นู่นแหละ ไอโรงงาน ไอ อาร์ พี ซี ก็จะถึงแล้วล่ะ วันนี้ก็รุดไปแล้ววันนี้ <coughs> ส่วนมากทำงาน ไอ อาร์ พี ซี ก็มีตั้งแต่แถวบ้านเฮาเลยนะครับพี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่ตั้งแต่คนละทั้งเฮาคนละ คนระยองแท้ๆก็บ่ค่อยมีดอกทำงานโรงงาน ไอ อาร์ พี ซี เนี่ย มีแต่คนไอ้อีสานบ้านเฮาคนละมาเฮ็ด งานอยู่ไอ้โรงงาน ไอ อาร์ พี ซี เนี่ย หลายครับ ส่วนมากอยู่เมืองระยองมีแต่คนไอ้ คนอีสานหลายๆ ว่าว่ามันครึ่งจังหวัดพุ่นหรอวะ <laughs> ขับรถกล้องมันจากสั้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ เวลาขับรถอ่ะ กล้องมันจากสั้นๆจักหน่อยจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ กล้องมันจากสั้น บรรยากาศบ่ค่อยดีกล้องมันสั้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆ มาถึงบริเวณไอ้โรงงานไอ อาร์ พี ซี แล้วครับ ของเขตของเขตไอ้โรงงานล่ะตอนนี้อยู่ไอ อาร์ พี ซี ครับ บรรยากาศดีดี ตอนเย็นๆมันบ่มีแดด โรงงานใน อาร์ พี ซี ล่ะครับ มันอยู่ข้างๆทางขวานี่ล่ะ แต่นี่ตั้งกล้องไว้ไปตรง ตรงที่สะพานลอยล่ะครับวันไอ้ข้ามไป อาร์ พี ซี ก็ได้ ไอ้โดยทางด่วนนั่นน่ะ ถึงแล้ววันนี้ไอ้โรงงาน ไอ อาร์ พี ซี อ่ะ นี่แหละซี่ไอ้สี่แยกนี่แหละ ตรงที่ทางด่วนนี่แหละครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบุญขอบคุณนะครับเด้อทราบพี่น้อง ไอ้ YouTube ทั้งหลาย นี่แหละครับถึง ไอ อาร์ พี ซี แล้วครับนี่สะพานตัวเนี้ย ทางด่วนเนี่ย ที่เข้ามารับดูรับชมก็ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ